ในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจของประเทศยังคงเผชิญความท้าทายจากสถานการณ์ทั้งในและต่างประเทศ หนึ่งในแนวทางสำคัญของภาครัฐ คือการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชนในระดับฐานราก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความเปราะบางทางเศรษฐกิจและสังคม นางสายใจไตรมงคลเจริญ ผู้อำนวยการภาคธนาคารออมสินภาค สิบแปด กล่าวว่า ธนาคารออมสินในฐานะรัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับของกระทรวงการคลัง จึงเร่งขับเคลื่อนโครงการสินเชื่อพิเศษตามนโยบายของรัฐบาล โดยมีธนาคารออมสินภาค สิบแปด รับผิดชอบดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้แก่ จังหวัดยะลา ปัตตานี และนราธิวาส รวมถึง สี่ อำเภอในจังหวัดสงขลา คืออำเภอเทพา จะนะ นาทวี และสะบ้าย้อย
โครงการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบกิจการใน สาม จังหวัดชายแดนใต้ รวมทั้ง สี่ อำเภอในจังหวัดสงขลา ซึ่งโครงการนี้ค่ะจริงๆแล้วเป็นโครงการที่เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และพอมารอบนี้ค่ะ ก็จะมีการปรับปรุงว่าอัตราดอกเบี้ยปรับขึ้นอีกนิดหน่อยค่ะ จาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ปรับเป็น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี วงเงินยังให้เหมือนเดิมคือรายละสูงสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ แต่มีเงื่อนไขเพิ่มมานิดนึงค่ะว่าต้องชำระเงินกู้ ในวงเงิน สิบ ล้านแรกอะค่ะ ต้องหมดภายใน สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
โดยโครงการดังกล่าวมีระยะเวลาดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยประชาชนสามารถยื่นคำขอสินเชื่อได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรือจนกว่าวงเงินโครงการที่กำหนดจะถูกจัดสรรหมด แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งจะถึงก่อน ผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียด และยื่นคำขอสินเชื่อได้ที่ธนาคารออมสิน และธนาคารที่เข้าร่วมโครงการทุกสาขาในพื้นที่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแม้โครงการนี้จะเปิดกว้างสำหรับหลายกลุ่มเป้าหมาย แต่ก็มีวงเงินจำกัด ธนาคารออมสินจึงขอเชิญชวนผู้ที่สนใจและมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ รีบดำเนินการยื่นคำขอสินเชื่อโดยเร็ว ธัญวรรณ จิระโร สวทสงขลา รายงาน